ำอยู่ไม่ยอมหันหันหน้ามาเลย
อ๋อแล้วบีน่าเรียกเขาหรือเปล่า
เรียก
เรียกเขาว่าอะไรอ่ะ
มานี่ค่ะพี่บีน่าแล้ว
แล้วเขาทำยังไงคะ
มามาพี่ลาพูดพี่ไม่ไม่ใช่ยีราฟพูด
เอาบีน่าบอกยีราฟให้มามามาหาพี่บีน่าแล้วเขามาไหมคะ
ก็ ยีราฟไม่มาแล้วก็ ยีราฟยีราฟมายีราฟมาแล้วก็ยีราฟบอกแล้วก็ยีราฟไม่ยอมมาเลย
โอ้โหเซ็งเลยเศร้าเลยไหมคะ
เล่าเรื่องไป Zoo มา
แล้วไงต่อแล้วมีตัวอะไรอ่ะหลังจากที่ดูยีราฟแล้วไปไหนต่อคะ
เข้าไปไม่ไม่ดูไม่ไม่มีสิงโตกับเสือเลยอ่ะ
มันไปไหนอ่ะ
มันกลับบ้านไปแล้วนะ
แย่ละ เดี๋ยวไปดูที่ซาฟารีเวิลด์มีเยอะแยะเลยใช่ไหม ชอบเสือใช่ไหมคะ เราจะดูมีฮิปโปไหมคะฮิปโป
ฮิปโป
มาให้ข้าวฮิปโปเปล่า
ไม่นะแต่ว่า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  ข้าวอยู่ข้างในนะ
อ้าวเหรอคะ
พูดเพราะๆสิคะต้องมีขาด
แล้วแล้วมีอะไรอีกคะที่สวนสัตว์ทำไมไม่ชวนป้าแอนไม่เห็นโทรมาชวนป้าแอนไปมั่งเลย
เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไปแล้ว
เดี๋ยวไปใหม่อะคะ
ไปใหม่ไหมคะ
อ๋อแล้วชวนป้าไปด้วยได้ไหมคะ
ฮอลลีวูด
อืมซาฟารีเวิลด์เนาะ ไปให้อาหารยีราฟดีกว่าเนาะ
บีน่าชอบอะไรที่สุดคะที่ซาฟารีเวิลด์
ฮอลลีวูด
ที่สวนสัตว์ชอบอะไรคะวันนั้นที่ไปชอบอะไรคะ
ชอบชอบฮอลลีวูด
อ๋อชอบซาฟารีเวิลด์